ครับอยู่กับผม 4 Magic Channel นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเรือดำน้ำนะครับ ว่าทางกองทัพ ไทยเนี่ยต้องการที่จะซื้อเรือดำน้ำมันมีเหตุผลอะไรแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรที่ต้องซื้อเรือดำน้ำหรือเหตุผลต่างๆที่จะมาประกอบในคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นแล้วก็ข้อมูลบางส่วนที่มีความเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ที่จะมีการจัดซื้อเรือดำน้ำนี้ขึ้นมานะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง 4 Magic ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพามาดูเรื่องของเรือดำน้ำนะครับทำไมต้องซื้อเรือดำน้ำนะครับ เรือดำน้ำเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าประเทศกัมพูชาหรือ ประเทศมาเล หรือประเทศบรูไน หรือ ประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็มีกันแล้วอย่างเช่นพม่าก็มี กัมพูชาก็มีถึง4ลำนะครับ ก็ทางกองทัพเรือไทยอาจจะซื้อเรือดำน้ำเนี่ยเพื่อที่จะแสดงแสนยานุภาพ เพื่อไม่ให้ชาติใดๆเนี่ยมาดูหมิ่นดูแคลนกองทัพเรือไทยได้ เพราะว่าถ้าเราเอาเรือไปลอยลำตุ๊บป่องตุ๊บป่องอย่างเงี้ย เรือดำน้ำของฝ่ายศัตรูอะไรที่จะเกิดความขัดแย้งขึ้นอาจอนาคตมันก็ไม่แน่นอนครับ มันอาจจะเกิดความขัดแย้งขึ้นทางด้านของที่ดินพื้นที่น้ำอย่างเช่นไทยกับกัมพูชาอย่างเช่นเขาพระวิหารนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ว่าตอนนั้นเขาพระวิหารเราโดนไปถึงฟ้องศาลฟ้องอะไรก็ไม่ชนะนะครับ และก็เพื่อแสดงแสนยานุภาพให้ประเทศรอบด้านเราได้รู้ว่าประเทศไทยเรามีแสนยานุภาพที่แข็งแกร่งมากแค่ไหนนะครับ ประเทศไทยเราจึงจำเป็นที่จะต้องซื้อในข้อนี้นะครับ แต่ว่าแต่นะครับ ก็ควรซื้อที่จัดซื้อในรายการที่พอดีอย่างเช่น1ลำ2ลำก็พอได้ แต่ รัฐบาลไทยผิดพลาดข้อหนึ่งก็คือ รัฐบาลไทยของเราเนี่ย ไปซื้อเรือดำน้ำตอนที่มันเกิดวิกฤตหรือเรียกว่าซื้อผิดที่ผิดเวลานั่นเองครับ พอพูดถึงเรื่องซื้อผิดที่ผิดเวลาเนี่ยความสำคัญต่อไปประเทศไทยเราในอดีตก็เคยมีเรือดำน้ำครับ ตอนที่ญี่ปุ่นเนี่ยครับ ให้เรือดำน้ำเราตอนสมัย สงครามโลกครั้งที่2หรือก่อนสงครามโลกเนี่ยนะครับจากข้อมูลที่ผมหามาแล้วก็สรุปให้ท่านผู้ชมฟังในวันนี้นะครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย ประเทศไทยเราได้มีเรือดำน้ำอยู่4ลำนะครับ ก็เมื่อประมาณ 79 ปีที่แล้วนะครับ โดยวันที่ 4 กันยายนนะครับ ประเทศไทย เราได้รับเรือดำน้ำหรือเป็นวัน เรือดำน้ำความจำเรือดำน้ำแห่งประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเราเคยมีเรือดำน้ำมาก่อนนะครับ ตอนสมัยสงครามโลก พอเราเคยมีแล้วทำไมถึงหายไปทำไม เพราะอะไร เพราะในช่วงนั้นนะครับ ตอนที่สงครามโลกครั้งที่2ครับ ญี่ปุ่นเป็นฝ่ายที่แพ้สงครามใช่ไหมครับ แล้วประเทศไทยเราก็ไปซื้อเรือดำน้ำแล้วก็ญี่ปุ่นให้มาด้วยครับ ไปซื้อเรือดำน้ำให้มาโดยบริษัทมิตซูบิชินะครับ ซึ่งบริษัทมิตซูบิชิเนี่ยจากเปลี่ยนที่ผลิตอาวุธสงครามมาเป็นผลิตรถยนต์นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ตอนนั้น มันเกิดปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนั้นอะ จอมพลป.พิบูลสงครามหรือนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นที่กำลังดำรงตำแหน่งอยู่ ท่านทรงไปเปิดงานเรือเปิดงานพิธีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ แล้วท่าน ถูกทหารเรือ สองนาย จะลอบสังหาร แต่ก็ทำการไม่สำเร็จ ทีนี้เนี่ยพอทำการไม่สำเร็จจอมพลป.พิบูลสงคราม ท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็หวุดหวิดใจครับ ก็เลยสั่งยกเลิกงบประมาณของกองทัพเรือ พอสั่งยกเลิกงบประมาณไม่พอ ทั้งยังตัดสินค้าไม่ให้แบบอาวุธกองทัพเรืออีก ตัดงบประมาณตัดอะไร แล้วกองทัพเรือช่วงนั้นก็เข้มข้นมากเลยครับ เพราะว่าถูกตัดงบประมาณไปแล้ว แถมเรือดำน้ำเรื่องของเรือดำน้ำนี่แหละครับ เรือดำน้ำไม่มีอะไรจะซ่อม ไม่มีอะไรจะเปลี่ยน หรือไม่มีอะไรจะปรับปรุงนะครับ ไม่มีของที่จะมาปรับปรุงซ่อมแซมเรือดำน้ำครับ แถมช่วงนั้นก็ถูกตัดงบไปอีก นั่นแหละครับคือจุดจบของเรือดำน้ำแห่งประเทศไทย ครับ ก็เข้าสู่เรือดำน้ำเรื่องของปัญหาเรือดำน้ำครับที่ คนหลายๆคนออกมาประท้วงกันว่าซื้อไปทำไมซื้อแล้วมันได้อะไรก็อย่างที่ผมบอกครับ ซื้อเพื่อแสดงแสนยานุภาพ หรือบางคนอาจจะพูดในทางเสียดสีก็ ของมันต้องมีครับ ประมาณนั้นแหละครับ ส่วนเรื่องของเรือดำน้ำเนี่ยก็หนีไม่พ้นนะครับ ว่าตอนนี้มันจะมีกระแสมากเลยว่าเรือดำน้ำเป็นภัยคุกคามของประเทศครับ เพราะเนื่องจากเรือดำน้ำเนี่ย มันมีมูลค่าที่สูง แถมก็มีการต่อที่ใช้ระยะเวลายาวนาน ก็เลย ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมันขาดสมดุล เพราะเรื่องต่างๆที่เข้ามาทั้งวิกฤตโควิด วิกฤตเศรษฐกิจก็ย่ำแย่อยู่แล้ว แล้วมาซื้อเรือดำน้ำตอนนี้ก็ เหมือนจะตอกย้ำ ว่า เศรษฐกิจต้องพังแน่ครับ ส่วนเรื่องต่างๆที่เป็นสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ประเทศไทยเราก็ สั่งซื้อเรือดำน้ำจากจีนนะครับเพิ่งต่อจากจีนนะครับ สามารถ ทำความเร็ว ได้ เนื่องจาก อ่าว ไทยนะครับมันมีความกว้างความยาว แถม ประเด็นสำคัญก็คือเรือดำน้ำมันดำที่อ่าวไทยดำได้ครับ แต่ทะเลไทยมันตื้น ครับ อย่างเช่นในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงพระราชดำรัสไว้ว่าเรือดำน้ำเนี่ยไม่ต้องซื้อมา เอาเงินตรงนั้นเนี่ยไปพัฒนาเศรษฐกิจเพราะเรือดำน้ำซื้อมาประเทศไทย เราไม่ต้องใช้เรือดำน้ำอยู่แล้ว เพราะว่าเรือดำน้ำเนี่ย ประเทศไทยเรามีดำน้ำแต่มันตื้นทะเลมันตื้นครับ ในหลวงก็ทรงมี คำสั่ง พระราชคำสั่ง เช่นนั้นพระราชกระแสรับสั่งเช่นนั้นนะครับ ส่วนเรือดำน้ำเนี่ย ก็น่าจะมีข้อมูลเพียงเท่านี้ ส่วนเรือดำน้ำก็ สั่งซื้อมาต่อแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้คนก็มาประท้วงกันเยอะมาก เรื่องนี้ ก็ต้อง สรุปให้เท่านี้นะครับ เท่าที่ ความรู้ความสามารถของผม จะมีได้นะครับ อาจจะมี ข้อมูลอื่นนะครับ ที่จะมาเสริมเติมแต่ง ก็ ผมจะปักหมุด ไว้ให้ดูใต้ลิงก์คลิปชั่นนี้นะครับ ว่าเรื่องของเรือดำน้ำอะไรให้ไปอ่านเอา เพราะผมอาจจะสรุปไม่ค่อยเข้าใจ ก็ผมเพิ่งทำ คลิปเรื่องแบบนี้ใหม่ๆ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง 4 Magic Channel ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ และก็ ฝากไว้ว่าเรือดำน้ำมีทั้งข้อดีข้อเสีย นะครับ แต่คนจะหันเหไปทางไหน ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะคิดครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ